ตอนนี้ได้เวลาที่เราต้องเรียนรู้และตรวจสอบอากาศในเดือนกุมภาพันธ์ของคุณผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ คุณพร้อมที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนี้หรือยัง
สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับนี่คือสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา กับผมแซ็กธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ ตอนนี้ได้เวลาที่เราต้องเรียนรู้และตรวจสอบอากาศในเดือนกุมภาพันธ์ของคุณผู้ชมกันอีกแล้วครับ กุมภาพันธ์เดือนที่สองของปีและเป็นเดือนสุดท้ายของฤดูหนาวด้วย เดือนนี้ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจีนจะลงมาน้อยลง ขณะที่ลมก็จะเปลี่ยนทิศจากลมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้เพื่อเข้าสู่ฤดูร้อนในช่วงกลางเดือน ความเปลี่ยนแปลงที่ต้องเตรียมรับมือกันก็คืออากาศที่เคยหนาวๆจะหายไปเหลือก็แค่อากาศเย็นๆตามภาคเหนือภาคอีสานเท่านั้นส่วนความร้อนตอนกลางวันก็จะมีมากขึ้นก่อนที่จะไปเจอกับความร้อนระอุของจริงตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปแบบนี้จึงชัดเจนเตือนชาวไทยตอนบนระวังอันตรายจากอากาศแปรปรวนเปลี่ยนฤดูในลักษณะของพายุฤดูร้อนที่มาเป็นชุดทั้งพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกยิ่งในช่วงที่มีคลื่นกระแสลมตะวันตกจากเมียนมาเคลื่อนเข้ามาด้วยก็จะมีอากาศเย็นลงฮวบหลังสภาพอากาศแปรปรวนจบลงเป็นของแถมอีกจึงมีได้ทั้งความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินและจะป่วยกันได้ง่ายกับอากาศแบบนี้สำหรับภาคใต้อากาศจะดีขึ้นเรื่อยๆฝนน้อยลงอีกคลื่นฝั่งอันดามันสงบฝั่งอ่าวไทยอาจมีบางช่วงคลื่นลมแรงบ้างแต่แนวโน้มก็ดีกว่าในเดือนมกราคมนี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงจากอากาศในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลกสามร้อยสิงสาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว